วันนี้น้องแอนฟิลจะมาดูหอยนะครับ นี่น้องฟิลมาดูหอยเร็ว มาดูมีกี่ตัวมานับหน่อยเร็วนี่ กี่ตัวนี่ตัวที่หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งนี่ แล้วก็นี่ สอง
สอง
แล้วก็นี่ ทำไมอีก
อันนี้
สาม
อันนี้
โอ้ไหน ตรงไหนลูก
อันนี้ อันนี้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 อีกหนึ่ง
บัวนี้อีกสองลูกเนี่ยนี่สอง หอย
อันนี้หนึ่ง
นี่
นี่อันหนึ่ง
อู้กี่ตัวแล้วเนี่ยลูกกี่ตัวแล้วครับนับให้หน่อย
หนึ่ง สอง
อู้เยอะแยะเลย
อันนี้ล่ะอันนี้ อันนี้
อ๋อมีตรงนี้ด้วย ภาษาอังกฤษอะไรครับลูก
เร็ว
snail โอ้โหเยอะแยะเลยตุ๊กตรงนี้เนี่ยกำลังลงมาอีกเนี่ยลูกนี่ นี่
เห็นไหม
snail snail ทำไมตื่นเช้าจังเลย Good morning อุ้ยมีมดด้วยแอนฟิลมีมดด้วย นี่มด มีมดด้วย
ไม่มีใคร
โอ้ดูดิเต็มเลย อันนี้หอยที่บ้านน้องแอนฟิลนะครับหน้าบ้านน้องฟิลโหเรียงแถวขึ้นมาเต็มเลย เด็กแอนฟิลไปนู่นแล้ว
มานี่เร็ว
มีอีกไหมลูก ฟิลตรงนี้ไงนี่ไง นี่ไง หอยตื่นเช้าจังเลยลูกทำไมหอยตื่นเช้าเหมือนแอนฟิลเลยครับแอนฟิลตื่นกี่โมงครับ ตื่นตี 5ครับ ไหนมาจับหอยหน่อย นี่ไงลูกมา นี่ หอยน่ารักไหมครับ หอยน่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ
ครับ ไปครับไป
อุ้ยตรงนู้นก็มีอีกตัวหนึ่ง
ฮะ
บรรยากาศยามเช้าวันฝนจะตก ฟิวตรงนี้อีกตัวหนึ่งลูก นี่
แม่มานี่ แม่มาจับหอยเร็ว แม่มาจับหอยเร็ว
หอย นี่แนวยาวบนริมรั้วนะคะ หอยออกมาแต่เช้าเลย มีกี่ตัวทั้งหมดลูกนับได้กี่ตัว สรุปมีกี่ตัวครับ ทั้งหมดมีกี่ตัว
แม่มานี่
แอนฟิลนับทั้งหมดมีกี่ตัว
แม่นางแม่มาจับหอยเร็ว
นี่ไงเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเขาจะพาไปดูหอยข้างบ้านไหนข้างบ้านมีหอยไหม ข้างบ้านมีหอยไหม
ไอ้ดูแล้วจะไหม
ป่าไม่ลดลูกป่าไปดูหอยเอาที่จับหอยอยู่ไหนลูก นี่อยู่ในท้ายตะกร้าลูก แอนฟิลจะพามาจับหอยนะครับ นะ มีไหมลูก
แม่
แอนฟิลพามาจับหอยโอ้ยแอนฟิลเหยียบขี้หมา มีหมามาอื้อไว้นะครับ
อันนี้
ไม่เอาลูกอย่าไปปัก no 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 no
อันนี้
ตะเข็บลูกตะเข็บตะเข็บ
อะไรไปแล้ว
มะละกอ อันนี้มะเขือ หนูมีหอยไหมลูก อันนี้เขาก็ต่อสู้กับตะเข็บครับไม่ยอมเลยเห็นตะเข็บไม่ได้เลย
อะไรไปแล้ว
มีหอยไหมเนี่ยว่านั้นฟิลมีหอยเปล่า
นี่มาเอ้ย
ไหนมีหอยไหมหาหอยหน่อย เก็บหอยไปทิ้งหน่อย
นี่ไงนี่ต้นไม้นี่ไง
ไหนลูก
นี่ไง
อ๋อต้นไม้ต้นไม้ขึ้นใหม่
เป็นตาแล้ว
ดอกไม้สีอะไรครับลูกนี่
ที่พิน
อันนี้ดอกพุสุพิชยาหรือเปล่า หนูเจอหอยเหรอ
ถอย
ไหนไม่ใช่เลยมันเป็นดินเฉยๆลูกไม่ใช่หอยเลยลูก ไม่ใช่หอยครับ ไหนอะแม่ไม่เห็นมีเลย ไหนเขาว่าหอยอยู่ในนี้นะครับไม่มีลูก
อันนี้จะเห็บ
ไปเถอะไป ลุกขึ้นไปหาตรงนู้นมีไหมตรงต้นตรงนู้นมีไหม มีไหม มีไหมครับ
ตอนนู้น
เนี่ยแถวๆนี้ชอบมีหอยนะไม่ตีอย่างนั้นลูกไม่ตีอย่างนั้น เดี๋ยวต้นไม้แม่ตาย เนี่ยแถวๆนี้มีไหมลูกเนี่ย
แม่ดูข้างนอกมีข้างนอก
ต้องมาเก็บนะครับเก็บเสร็จแล้วเพราะว่ามันหอยมันมากินใบเต็มไปหมดเลย
เอามานี่
นี่นี่ นี่ไงลูกเจอแล้วหนึ่งตัว นี่ไงเจอแล้ว นี่ไง นี่เจอแล้วเอาไปไว้ฝั่งนู้นไปหยิบเอานี่มาตักใส่ลูกเห็นไหมนี่นี่ไงลูกลูกไม่เห็นเหรอ อันฟิวเจอ ตักใส่นี่ ใส่นี่ใส่นี่อันฟิวใส่ถัง ไป ได้แล้วหนึ่งตัวนี่ฝั่งนี้มีไหมลูกนี่
เย้
อันนี้ต้นอะไรลูก
อันนี้ตั้ง อันนี้ต้นมะดาต่อ
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว
แม่มานี่
ครับนี่ตรงนี้ไม่มีเหรอลูกนี่ ไปละไปละไปไหน
ไงอันนี้เจอแล้ว
ก็เอาไว้ตรงนั้นนะลูก เอาไว้ตรงนี้แหละ หนูไม่ฆ่าเขาครับ ให้เขาว่าอยู่ฝั่งนี้แหละลูกเขาไม่ได้เข้ามาบ้านเรา เอามือจับเลยเหรอต้องไปล้างมือด้วยนะครับ เพราะว่ามันฝนจะตกเลยไปแอนฟิลเข้าบ้านกันดีกว่าลูกฝนจะตก ไปบ๊ายบายก่อน
ไม่เข้าบ้าน
บ๊ายบายก่อน
ไม่ไปบาย
อ้าว
อีกเต็น อยู่ไหน
อู้อู้ อู้ บ๊ายบาย
แม่ดูตอนนี้